โบราณว่าห้ามนอนหันหัวทางทิศตะวันตกจริงไหมครับ ก็มึงตื่นเที่ยงไง เออ จะอะไรกันนักกันหนากับการนอน กูเคยเห็นแต่คนตื่นทำ ส่วนมึงอะคนตื่นเที่ยง แดดมันถึงได้ส่องกระบาลมึงไง บ้านมึงเล็กเท่ารูหนูนอนตรงนู้นก็ไม่ได้ นอนตรงนี้ก็ไม่ได้ หันทางนู้นก็ห้องน้ำหันทางนี้ก็ประตู นอนตรงนี้ก็ตรงคาน อะไรของมึงจริงจัง มึงจะนอนตรงไหนมึงก็นอน เอาที่มึงนอนหลับสบายแล้วมึงตื่นมาไปทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้อะเออพอมึงทำงานมึงก็เก็บตังค์ซื้อบ้านใหม่หลังใหญ่กว่าเดิม ทีนี้มึงอยากจะนอนตรงไหนมึงก็นอน มึงอยากจะนอนตะแคงมึงอยากจะนอนหัวชี้ฟ้าเอาหัวทิ่มดินมึงก็นอน มันบ้านมึงเอง เออ อะไรกันนักกันหนากับการนอน ไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะพวกมึงเนี่ย ก็มึงมันตื่นเที่ยงไง มึงจะนอนเอาโล่หรือไงกูถามจริง เออ มึงก็ตื่นเช้าเช้า ถ้ามึงตื่นไม่ได้นี่เดี๋ยวกูจะเอากระโถนให้เขกหัวมึง เออ มึงจะได้ตื่นเช้าเช้าเอาไหมฮะ เออ อะไรจริงจังกูนี่อืม